สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่ผม Red DeMon นั่นเองซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Two Piece อีกเช่นเคย ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ได้ไปเจอบั๊กมานั่นเองนะ สำหรับบั๊กเนี่ยเป็นบั๊กแบบเหมือนกับเอาของไว้ในตัวหลายๆชิ้นนั่นเองโอเคก่อนอื่นเลยก็สำหรับบั๊กเนี่ยทำได้ไม่ยากนะ วิธีการทำหนึ่งเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีของชิ้นชิ้นหนึ่งอย่างนี้ แล้วก็ของอีกชิ้นชิ้นหนึ่งเป็นอย่างนี้แบบเป็นของชิ้นเป็นพวกสมุดอ่ะ อ่าก็ผมจะเอาเป็นสมุดของไออาวุธอสโมเกอร์นะ
Okay.
นี่เสร็จแล้วก็ให้เราทำการกดคลิกนะกดคลิกอย่างเงี้ยกดคลิกแค่ทีเดียวแล้วเราก็รีบเปลี่ยนเป็นเลขเจ็ดอ่ะแล้วเราก็รีบกดคลิกใช้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดู อ่าประมาณนี้นะครับผมแค่นี้ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ drop ออกมา เห็นป่ะท่านผู้ชมเราจะสามารถ drop ไปที่ออกมาแล้วเราไม่ได้ drop ได้แค่อย่างเดียวนะ ดูท่านผู้ชม ดูดิ drop ได้หลายอย่างเลยโอ้โหเนี่ยไอ melee ก็ drop ได้นะเนี่ยปกติปกติ melee พุ่งได้แค่นี้ใช่ไหมท่านผู้ชมอันนี้ผมไปลองมาแล้วเดี๋ยวผม drop ไว้บนหินละคือ melee เนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะคือเนี่ยตามรูปเลยคือมันเป็นอะไรที่มันล่องหนไงมันเลยมองไม่เห็นก็เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูว่าสำหรับ melee เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูเป็น melee เป็นอย่างแรก ชึบ ไหนอ่านี่ผมเจอ melee เรียบร้อยแล้ว นี่คือให้เราวิ่งไปเก็บอันเดิมนะนี่ท่านผู้ชมคอยสังเกตนะผมผมจะไปเกาะนู้นโดยที่ไม่ใช้บทแสงแล้วจะกดแบบหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วก็ตัว E สับกันนะ ท่านผู้ชมดู <laughs> เร็ววะผมว่าก็เร็วอยู่นะ ดูดิมันเป็นมันเป็นบั๊กนะมันเป็นบั๊กนะ ก็ลองเอาไปใช้ใช้กันได้นะสนุกดีเหมือนกันนะ ดูดิ โห เร็วมากแต่ว่าบั๊กนี้ผมไม่รู้ว่าในโทรศัพท์ทำได้หรือเปล่าแต่ว่าในคอมทำได้แน่นอน นี่ประมาณนี้ ในโทรศัพท์ก็น่าจะทำไม่ยากแค่แบบรีบกดกดคลิกแล้วก็กดเปลี่ยนแล้วก็ใช้ทำไม่ยากนะ นี่แล้วก็จะ drop ไม่ได้ประมาณนี้แล้วก็ต้องทำใหม่นะผมก็จะซื้อท่อไอ้ท่อแป๊บไอ้ไม่ใช่ท่อแป๊บดิซื้อไอ้ของสโมเกอร์อีกรอบ แล้วก็ทำการกดใช้นะ กดคลิกอ่ะคิดว่าเปลี่ยนเป็นสมุดแล้วก็รีบกดนะแค่นี้นะครับผู้ชมแค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วผม drop ดาบ Robux ไว้ นี่ แล้วก็ drop อันนี้อีกได้ประมาณนี้แล้วก็ซื้อใหม่ได้ จริงๆเราไม่จำเป็นต้อง reset ก็ได้นะเราก็ซื้อเพิ่มก็ได้ เนี่ย เดี๋ยวผมซื้อเพิ่มมาหนึ่งนะ เอ่อ อันนี้มันกดยากมากเลย เดี๋ยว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 ทำไมกดยากอย่างนี้ กดอ่ะโอเค แล้วกดใช้ปึ๊บ เรียบร้อยกด drop ปึ๊บก็คือถ้าเกิดว่ามันติดแล้วเนี่ยก็คือทำได้หลายรอบเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของที่มันไม่สามารถซื้อสมุดได้เนี่ย ต้อง reset ตัวนะผม reset ตัวเพื่อเอาของมาใช้อ่าอันนี้ผมผมมีดาบไอของสโมเกอร์ สี่อันนะ ปึ๊บเอาไว้สี่ช่องเลย ท่านผู้ชมดูอะไรนะผมจะกดหนึ่งถึงสี่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วกดตัว E นะ ท่านผู้ชมดู skill ท่านผู้ชมดูดิ ท่านผู้ชมดู เออถ้าจริงๆทำเยอะกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ผมขี้เกียจทำนะ ท่านผู้ชมดู นี่จะเป็นอาวุธของสโมเกอร์นะ เดี๋ยวผม drop ไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวผมเอาเป็นดาบโยรุแล้วกัน ก็จะ อันนี้นะท่านผู้ชม มันต้องการเยอะกว่านี้นะ อัน อันนี้ไม่พอนะ เดี๋ยวผมจะ reset ตัวแล้วทำเพิ่มนะท่านผู้ชม คือเราจะเอาดาบโยรุเนี่ยเยอะๆเลย เราจะเอาดาบโยรุเนี่ยเยอะๆเลย แล้วก็จะแบบ spam skill รัวๆเลย ปึ๊บ อ่าผมซื้อตะบองสโมเกอร์เพิ่ม ชึบ อันนี้เนี่ยเป็น bug ที่ใครๆก็ทำได้นะ มันทำง่ายมากเลยนะ เป็น bug ที่ใครๆก็ทำได้ อ่าโอเค drop แล้วก็ reset ตัวต่อ เอาสักกี่เล่มดีท่านผู้ชม เอาสักหกเล่มดีป่ะ ถ้าสักหกเล่มเนี่ย น่าจะสแปมได้รัวๆเลยแน่นอน ผมขอเดานะเดี๋ยวผมซื้อต่อ แต่ข้อเสียคือเนี่ยเราต้องเราต้องมาซื้อนี่นะ แล้วก็ใช้ได้ครั้งเดียว ถ้าถ้าเราตายเนี่ยก็คือหายหมดเลยนะ แล้วเราไม่สามารถกดไอ้ backspace เพื่อ drop ได้นะ เราต้องกดคำว่า drop item เท่านั้น นี่อย่างนี้ ถ้าเรากด backspace เนี่ยมันจะไม่สามารถ drop ได้ เนี่ยประมาณนี้เลย คือมันทำง่ายมาก แล้วมันเป็น bug ที่ค่อนข้างจะโอเคด้วย อืมสำหรับเกมเกมนี้นะ เป็น bug ที่ค่อนข้าง โอเคอยู่นะ ก็ใช้ใช้ปั๊มได้ใช้ทำอะไรได้หลายๆอย่าง โอเคแล้วผม drop ต่อ เอ้ย ท่านผู้ชมมันรอบนี้ผม bug ไม่ติด คือผมเผลอเปลี่ยนเป็นดาบโยรุเร็วเกินอะ เนี่ยต้องต้องต้องใช้งี้ให้ติดก่อนอ่ะแล้วพอติดก็ค่อยเปลี่ยนเป็นดาบโยรุแล้วก็กด drop โอเคต่อไปดาบเล่มสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำดาบอีกเล่มหนึ่งเป็นเล่มสุดท้ายนะแล้วเราจะมาลองดูกันว่า bug เนี่ยได้ผลหรือเปล่าโอ้โห ออร่าโยรุนี่มันเปล่งประกายจริงๆ แป๊บหนึ่งซื้อโอเคซื้อ ปึ๊บ โอเค drop ดาบเอ้ยไม่ต้อง drop ละ ผมย้ายของไปไว้ข้างในก่อนแล้วกัน นี่วะนี่ นะมาดูกันท่านผู้ชม ผมจะกด skill ตัว E รัวๆเลยนะ โอ้โห ไม่รัวเลยอะท่านผู้ชม คือมันเป็นอาวุธที่แบบ skill มันไม่รัว skill มันช้า โอ้แต่ก็ไม่แย่นะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ auto keyboard นี่น่าจะดีกว่านี้อยู่นะท่านผู้ชมดูดิ ประมาณนี้นะสำหรับดาบโยรุเนี่ยก็ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะ แต่ว่าของสโมเกอร์นี่ค่อนข้างแบบสุดนะ โอ้โห ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะสำหรับ bug นี้ เป็น bug ที่เอามาไว้กวนตีนเฉยๆก็เอาไปกวนตีนได้ เอาไป drop ในเซิร์ฟปกติก็ได้นะ ผมไม่รู้ว่าจะมีใครหลงเชื่อหรือเปล่า เพราะว่าคนอื่นเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันเก็บของเราได้หรือเปล่านะ อืม อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคนอื่นเนี่ยสามารถเก็บของเราได้หรือเปล่านะ แต่ที่แน่นอนคือ เราเนี่ยเก็บของเราได้แน่นอนแหละ แต่คนอื่นเนี่ยถ้าเกิดคนอื่นเก็บของเราได้นี่ไม่รู้นะ น่าจะเก็บไม่ได้แหละ เพราะว่าถ้าเก็บได้มันก็คงโกงเกินไปมั้ง ผมขอลองกับท่อปิ๊บดิ ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าท่อปิ๊บมันกากที่จะซื้อเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เอ้ยแต่เงินแม่งมีไม่จำกัดเลยเดี๋ยวลองซื้อท่อปิ๊บดิ ชึบ ใช้ก่อนไป หาแล้วก็ทำอีกอันหนึ่ง โอเคท่านผู้ชม drop เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คือผม bug ติดแล้วผมจะ reset ทำไม ผมไม่ต้อง reset ตัวผมซื้อแล้ว drop ได้เรื่อยๆ เพราะว่าผม bug ติดแล้ว เอ้า ถ้าเกิดว่า bug ติดเรียบร้อยแล้วเนี่ยปุ่ม drop item เนี่ยจะค้างไว้อย่างนี้เลย คือไอ้ปุ่ม drop item เนี่ยมันดีกว่าการกด backspace นะ ก็คือรีบๆทำก่อนเขาแก้ bug แล้วกัน คงทำให้หลายๆคนเนี่ยตีบอสอะไรได้ง่ายขึ้น แต่ส่วนตัวเนี่ยสำหรับไอ้บอสไอ้ Bacon Pirate นี่ตียังไงก็ไม่ตายสักทีนะ ยากเกิน อันนี้ skill อันนี้มี skill ตัว R นะ ทุบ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  ทุบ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 ถ้าถ้าเกิดว่ามีเยอะกว่านี้น่าจะโหดมากเลยนะ เนี่ยดูดิท่านผู้ชมแค่แค่นี้ก็เถื่อนแล้วดู ทุบทุบทุบ เดี๋ยวผมลองเอาไปทุบเล่นๆตรงนั้นดิ เอ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองเอาขึ้นไปตีบอสที่อยู่ข้างบนดิ ไม่รู้ว่าจะแจ๋วสักแค่ไหนนะเดี๋ยวลองเอาขึ้นไปตีบอสที่อยู่ข้างบนแล้วกัน พิวมาดูกันว่าบอสเนี่ยระหว่างบอสกับผมเนี่ยใครจะเป็นยังไงปึ๊บปึ๊บ มาดูกันนี่จะใช้ skill เลยนะ ทุบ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 นี่ทุบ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  ทุบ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  ไม่เข้าเลยว่ะ ทุบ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 ไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยเซตตัวดีกว่าเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เราไปเอาอาวุธใหม่กันดีกว่าเดี๋ยวรอบนี้ผมขอลองใช้เป็น เป็นดาบสโมเกอร์ จะบอกเลยว่าของสโมเกอร์ที่โกงแน่นอน เพราะว่าจากที่ผมจากที่ผมได้ทดลองให้ท่านผู้ชมดูแล้วเนี่ยแค่นั้นก็รู้แล้วว่าน่าจะโกงนะตอนคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมเอามาทำให้ดูคือ damage มันแรงมาก มาเราลองไปตีไอ้เจ้าบอสที่อยู่ข้างบนให้ดูนะด้วยการใช้อาวุธของสโมเกอร์นั่นเองคือแรงจริงอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ผมจะกดเป็น skill มันเดียว <laughs> โคตรแรง เดี๋ยวเราจะดูดิ เกิดมาดิก็เกิดมาดิครับก็เกิดมาดิครับก็เกิดมาดิครับ ก็เกิดมาดิครับโหแรงมากแรงมากเดี๋ยวผมดักจุดเกิดเลยแล้วกัน นี่ก็เกิดมาดิครับนี่ มาดิก็เกิดมาดิครับเดี๋ยวพอพอเกาะมันหมดปุ๊บก็ตายเกาะมันหมดปุ๊บก็ตาย แรงมากแต่ประเด็นคือเลือดเราต้องเยอะนะเพราะว่าหนึ่งคือตอนตอนมันมีโล่เนี่ยมันตีผมโดนเนี่ยแต่แต่แต่ผมอะต้องรอให้โล่หมดก่อนโอ้แรงมากแรงมาก โอ้โกงอยู่นะโกงโกงพอสมควรเลยแหละ ดาบอยู่รู้ไป ดาบอยู่รู้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะต้องตะบองสโมเกอร์ของสโมเกอร์นี่คือแรงจริงนะเนี่ยตะบองสโมเกอร์ ยี่ ยี่ โคตรแรงดูดิแรงจริงนะของสโมเกอร์เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็คือเป็น bug เล่นๆขำๆนะเราเอามาเล่นกันดูได้สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดคนไหนชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ see you again แล้วเจอกันนะครับผมไปละบาย